The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อ มีอาชีพขับรถขนไม้ซุงไปส่งให้กับ โรงเลื่อยตามจังหวัดต่างๆคุณพ่อเป็นคนเจ้าชู้มา ไปถึงไหนก็จะมีผู้หญิงใหม่ไปเรื่อยๆต่อมาคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันบ่อยขึ้น คุณพ่อพูดจาดูถูกคุณแม่ แล้วก็หนีไปมีภรรยาใหม่ นานๆนานๆจะกลับมาสักทีหนึ่ง ปล่อยให้คุณแม่ต้องรับภาระเลี้ยงลูกๆหกคน คุณแม่ต้องขายผักขายปลาและฆ่าไก่ โดยเชือดด้วยตัวเองเพื่อไปขายในตลาดเช้า พอสายก็ไปทอดกล้วยแขกขายเนี่ย มีลูกมากก็ต้องขยันหน่อย ตกค่ำกลับบ้านก็ต้องมารับจ้างซักผ้า หลังจากทำอยู่อย่างนี้ได้ระยะหนึ่ง คุณแม่ก็พาลูกๆหกคนไปอยู่จังหวัดอุดรธานี คุณแม่ได้เข้าไปทำงานเป็นแม่บ้านรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าในฐานทัพอเมริกา ที่ค่ายรามสูร ทำให้ท่านได้พบกับทหารอเมริกันใจดีคนหนึ่ง ซึ่งรักและสงสารคุณแม่ จึงขอคุณแม่แต่งงานด้วย ลูกๆทั้งหกคนจะเรียกสามีอเมริกันคนใหม่ของแม่ว่าป๋า ป๋าเป็นคนใจดีมากเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์ รักคุณแม่และครอบครัว ป๋ารับคุณแม่และลูกอีกสามคนไปอยู่อเมริกาด้วย ชีวิตคุณแม่มีความสุขขึ้นเมื่ออยู่กับป๋า ป๋าส่งเสริมให้ลูกๆได้เรียนกันทุกคน คุณแม่อยู่กับป๋าได้ประมาณสิบปี ป๋าก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต ขณะอายุได้สามสิบห้าปี เมื่อคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันชีวิตลูกได้อยู่กับคุณแม่ และคุณยายมาตั้งแต่เล็กจนโต คุณแม่และคุณยายยังอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับคุณพ่อมาตลอด แม้กระทั่งทุกวันนี้ ทุกวันนี้ คุณแม่ของลูกเวลาโมโห คุณแม่ก็จะด่าถึงคุณพ่อเออ ถึงขนาดไม่อโหสิกรรมให้พ่อเลย คุณแม่พูดว่า มันเจ้าชู้ยังไม่เจ็บใจเท่ากับมันมาทำกับแม่ คือคุณยายของลูก ลูกฟังแล้วก็ได้แต่บอกท่านว่า ไหนๆพ่อกับยายก็ตายไปแล้วทั้งคู่ อ๋อตายไปแล้วนะ อย่าไปจองเวรจองกรรมเลย แล้วแม่ก็เห็นองค์พระแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัย คุณแม่เล่าว่าฝันเห็นพ่อเห็นไหม ถ้าไม่ผูกพันจะไปฝันเห็นยังไง ใส่กางเกงเก่าๆไม่ได้ใส่เสื้อ แต่มีผ้าขาวม้าพาดบ่า และบอกกับแม่ว่าหนาวและหิว ไม่มีใครทำบุญให้ และแม่ก็บอกว่าไม่ได้ทำบุญไปให้พ่อจริงๆแหละ เพราะยังเครียดแค้นพ่ออยู่ ส่วนตัวลูกเป็นลูกคนที่สาม แต่งงานครั้งแรกมีลูกสาวอายุได้แปดเดือนอ้าว ลูกกับสามีก็หย่าร้างกัน ต่อมาก็ หาพ่อบ้านในอุดมคติใหม่ ก็เรียกว่าอ่ะ หาใหม่ต้องดีกว่าเก่าแน่ ก็เลยมาแต่งงานครั้งที่สอง แล้วก็มีลูกชายได้แปดเก้าเดือนเหมือนเดิมมาแหละ ก็แยกทางกับสามีคนที่สองอีก จนกระทั่งหาในอุดมคติต่อไปคือ เรายังมีชีวิตอยู่ชีวิตยังไม่สิ้นกับดินกัน ก็เลยได้มาอยู่อเมริกาก็มาแต่งงานครั้งที่สาม กับชาวอเมริกันแล้วก็มีลูกสาว ลูกมีปากเสียงกับสามีบ่อย จนกระทั่งลูกสาวอายุได้ห้าขวบ จึงตัดสินใจแยกทางกันในที่สุด ก่อนที่ลูกจะตั้งท้องลูกสาวคนนี้ คุณแม่ของลูกก็ได้ฝันเห็นคุณยายของลูกมาบอกว่า จะมาเกิดแล้วนะกับลูกสาวคนเล็กของแกนี่แหละ หมายถึงลูก คือลูกสาวคนที่สามหรือลูกคนเล็กของแม่นั่นเอง และคุณยายของลูกก็บอกแม่ด้วยว่า ชาตินี้ท่านก็เป็นผู้หญิงเหมือนเดิม คุณแม่จึงบอกลูกว่าอย่าไปทำแท้งนะ เพราะคุณยายของเราจะมาเกิด ต่อมาไม่นานลูกก็ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกเป็นลูกสาวจริงๆแหละ และสิ่งที่ทุกคนเชื่อแน่ว่าคุณยายของลูกมาเกิดจริงก็คือ ดวงตาข้างขวาของลูกสาวของลูก ตาเข ซึ่งมันข้างเดียวกันกับตาเขของคุณยาย เวลาที่ลูกพาลูกสาวไปทำบุญด้วยที่วัด เขาจะมีความสุขมากค่ะ ทำให้นึกถึงชีวิตของคุณยายขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจะทำบุญตักบาตรไปวัดไม่เคยขาดเลย มันก็มีเหตุผลพอที่จะ ให้ชื่อว่าเป็นคุณยายนะ ลูกเคยสังเกตเห็นลูกสาวนั่งไหว้พระประธาน เขาก็จะทำเสียงออกจากปาก ดูแลช่างเหมือนกับตอนที่คุณยายนั่งสวดมนต์ ทำวัดเช้าเวลาตีสี่ตีห้าเลยค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกเสียใจมากคือ ลูกสาวมีอาการไม่สมบูรณ์ทางสติปัญญา ฝรั่งก็ใช้คำว่า special need ปัจจุบันลูกสาวคนเล็กอายุเก้าขวบแล้วค่ะ ตัวลูกเองแต่งงานและหย่าถึงสามครั้ง ที่แปลกคือตระกูลของลูกมักมีเหตุ เป็นไป ให้ครอบครัวต้องแยกทางกันเสมอคือ คุณตาทิ้งคุณยายไปมีภรรยาใหม่ คุณพ่อ ก็ทิ้งคุณแม่ไปมีเมียน้อยหลายคน พี่สาวคนโต พี่สาวคนที่สองตัวลูกเอง และน้องชายคนที่หก แต่งงานและมีลูกแล้วก็ต้องเลิกกัน ลูกชายคนที่สองของตัวลูกมีภรรยาแล้ว และมีลูกด้วยกันแล้วก็ เลิกกัน หลานชายคือลูกชายของพี่สาวคนโต เมื่อแต่งงานมีลูกแล้วก็เลิกกับภรรยาอีก แล้วก็ไปแต่งงานใหม่ รวมแล้วตระกูลของลูกห้ารุ่น คือรุ่นตายายรุ่นพ่อแม่ รุ่นพี่น้องรุ่นลูกรุ่นหลาน ล้วนมีการหย่าร้างด้วยกันทั้งนั้น คุณแม่ของลูกเคยถูกผ่าตัดถึงแปดครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ผ่าตัดเนื้องอกข้างมดลูก สอง ผ่าตัดไส้ติ่ง สามผ่าท้องคลอดลูกชายคนที่หก สี่ครั้งที่สี่ผ่าตัดนิ่ว ห้า ผ่าตัดนิ่วอีกครั้งเนื่องจากมีอาการอักเสบ หก <laughs> ผ่าตัดมดลูกทิ้ง เจ็ด ผ่าตัดมดลูกอีกครั้งเนื่องจากเลือดไหลไม่หยุด แปด ล่าสุดท่านเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ หมอต้องผ่าตัดลำไส้ทิ้งไปหนึ่งศอก หมอชาวอเมริกันบอกว่า คุณแม่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินสองปี คุณแม่ยังคิดว่าไหนๆก็จะต้องตายแล้วขอกลับมาตายเมืองไทยดีกว่า การมาอยู่เมืองไทยในครั้งนั้นทำให้คุณแม่ได้พบกับยอดกัลยาณมิตร ที่ชักชวนให้มารู้จักวัดพระธรรมกาย คุณแม่ก็ได้มาทำบุญที่วัด และนั่งสมาธิทุกวันอาทิตย์ไม่เคยขาด จนนั้นข่าวโจมตีวัดพระธรรมกายมากมาย คุณแม่ก็ถูกเพื่อนบ้านหาว่างมงาย คุณแม่ก็ ไม่เคยใส่ใจกับคำกล่าวหาเหล่านั้น แต่กลับลุยทำบุญเต็มที่ สมัยนั้นมีการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ คุณแม่ได้ทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวภายนอก บนโดมแกนกลาง และทำบุญทุกๆบุญ คุณแม่เล่าว่าเวลานั่งสมาธิ ครั้งแรก ได้เห็นหลวงปู่วัดปากน้ำอยู่ในดวง ผุดซ้อนๆขึ้นมา แต่ดวงไม่ใส ทั้งๆที่ขณะนั้นยังไม่รู้จักหลวงปู่เลย คุณแม่อยู่เมืองไทยจนกระทั่งเวลาผ่านไปสองปีครึ่ง ท่านก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมท่านยังไม่ตายสักที เป็นงงว่าทำไมยังไม่ตายอย่างที่หมอบอก แถมยังแข็งแรงดีกว่าเดิมซะอีก ก็เลยกลับไปอยู่อเมริกาใหม่ ปัจจุบันคุณแม่อายุเจ็ดสิบหกปียังแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ท่านมักพูดเสมอว่ารอดชีวิตมาได้เพราะบุญที่ได้ทำร่วมกับหมู่คณะ และท่านก็ปลื้มปิติกับบุญทุกบุญมากค่ะ ตัวลูกเองก็ได้ทำบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานที่ธรรมกายเจดีย์ ได้สร้างให้คุณพ่อคุณแม่ตัวลูกลูกชายและลูกสาวรวมห้าองค์ ลูกได้แขวนพระมหาสิริราชธาตุทั้งห้าองค์ ของที่ระลึกจากการสร้างองค์พระธรรมกาย ไว้ที่สร้อยคอทองคำหนักสิบบาท ลูกแขวนสร้อยเส้นนี้ติดตัวมานาน ก็ต้องมันตั้งสิบบาทเนี่ย วันหนึ่งลูกไปลืมสร้อยพระมหาสิริราชธาตุไปที่บ้าน ของเพื่อนชาวอเมริกัน ตอนเช้าลูกกลับไปที่บ้านเพื่อนเพื่อไปตามหาสร้อยที่ลืมไว้ แต่ไม่พบ ถามแม่บ้านเขาก็บอกว่าไม่เจอ ลูกแทบจะกระอักเลือดเพราะเสียใจ สร้อยคอทองคำหนักสิบบาทนะลูกยังไม่ติดใจอะไรยกให้ไปเลย ก็หนักสิบบาทนี่ แต่เสียดายมากที่สูญเสียพระมหาสิริราชธาตุไป อาคำถาม คุณพ่อเป็นคนเจ้าชู้มา มีเมียน้อยบ่อยๆคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกๆอุทิศไปให้หรือไม่ ก่อนท่านละโลกมีคตินิมิตเป็นอย่างไรคะ ป๋า วงเล็บสามีชาวอเมริกันของคุณแม่ ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ท่านไปอยู่ภพภูมิไหนคะ ได้รับบุญที่คุณแม่อุทิศไปให้หรือเปล่า พ่อแม่และยายทำกรรมอะไรร่วมกันมาจึงผูกเวรกันผูกเวรกันในชาตินี้ และจึงมีผลในชาติต่อไปหรือไม่ คุณยายละโลกไปแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ คุณยายมาเกิดใหม่เป็นลูกสาวของลูกจริงหรือไม่คะ ลูกสาวของลูกทำกรรมอะไรมา จึงเกิดมามีอาการไม่สมบูรณ์ทางสติปัญญา และตัวลูกทำบุญกรรมร่วมกันมากับลูกสาวอย่างไรเราจึงมาเกิดเป็นลูกเป็นแม่ลูกกัน ลูกจะต้องทำอย่างไรจึงจะช่วยให้ลูกสาวหายเป็นปกติคะ ทำไมตระกูลลูกต้องประสบเหตุการณ์หย่าร้างแยกทางกันหลายคน คุณแม่ลูกทำกรรมอะไรมาจึงต้องถูกผ่าตัดถึงแปดครั้ง ครั้งสุดท้ายหมอบอกว่าต้องเสียชีวิตภายในสองปี แต่คุณแม่ก็ รอดชีวิตมาได้ ปัจจุบันก็ยังแข็งแรงอยู่ด้วยบุญอะไรคะ กรรมอะไรทำให้ลูกต้องสูญเสียพระมหาสิริราชธาตุ ไปห้าองค์ จะมีวิธีการใดทำให้ลูกได้พระมหาสิริราชธาตุกลับคืนมาคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ
ี
เอาไว้สำหรับ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎแห่งกรรม แต่ให้ฟังเป็นนิยายนิทานเหมือนนิทานอีสปอย่างนั้นแหละ คุณพ่อเจ้าชู้มากก่อนละโลกมีคตินิมิตไม่ชัดเจน กึ่งหมองกึ่งใส ทั้งทั้งที่ผิดศีลหลายข้อโดยเฉพาะข้อสาม แต่ว่าได้บุญที่เคยบวช มาช่วยตัดรอนทำให้เป็นสัมภเวสีผีล่อนเล่ เนื่องจากไม่ค่อยได้ทำทานจึงไม่ค่อยมีอาหารกินเห็นไหมจ๊ะไม่ให้ก็ไม่ได้ หิวโหยอยู่ตลอดเวลา ต่อมาได้รับบุญที่อุทิศไปให้มีสภาพดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง ป๋าที่เป็นสามีของคุณแม่ ตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้เคร่งศาสนามากนัก แต่จิตใจท่านดี แต่ว่าท่านก็ มีความเชื่อถือผู้นำของท่านละโลกแล้วก็ไปอยู่ป่าหิมพานต์ เป็นบริวาร ไปเป็นบริวารท่านผู้นำ สาวิทยาธร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีรัศมีกายสว่างกว่าเดิม มีสภาพที่ดีกว่าเดิมในทุกด้าน พ่อแม่ยายผูกเวรกันเพราะกรรมปัจจุบัน ที่พ่อทำรุนแรงกับแม่และยายเยอะ จนท่านฝังใจ และการผูกเวรนี้จะทำให้ภพชาติต่อไปต้องเป็นศัตรูกัน เพราะฉะนั้นให้ตัด การผูกเวรซะ โดยอโหสิกรรมกันจะได้ตัดวงจรการผูกเวร ซึ่งการผูกเวรนั้นจะทำให้เหนี่ยวใจไม่ให้ไปที่สูงกว่าที่ควรจะไป ทั้งๆที่ทำบุญไว้เยอะ ยายละโลกแล้วไปเป็นภูมิเทวาวนเวียนอยู่ใกล้ลูกหลาน เพราะความห่วงใย ผูกพันกับใจที่ผูกเวรนั้น ได้เหนี่ยวใจไม่ให้ยายไปที่สูงกว่าที่ควรจะไปทั้งๆที่ทำบุญเอาไว้เยอะ คุณยายได้มาเกิดใหม่เป็นลูกสาวของลูกจริงๆนั่นแหละจ้ะ เพราะใจผูกพันจึงกลับมาเกิดเป็นลูกสาวของลูก แล้วยังมีเศษกรรมสุรามาปนแต่ไม่มากนักไม่ถึงกับเป็นเด็กดาว ลูกสาวมีเศษกรรมที่ดื่มสุรายาดอง จึงเกิดมามีอาการไม่สมบูรณ์ทางสติปัญญา ที่ตัวลูกเองต้องมาเกิดเป็นแม่ของลูกสาว เพราะมีความผูกพัน กันมาระหว่างยายกับหลาน ในวัฏสงสารมีการวนเวียนเกิดเป็นโน่นเป็นนี่อย่างนี้แหละจ้า ให้ลูกดูแลลูกสาวให้ดี และหมั่นทำบุญปัญญาบารมีคือ สนับสนุนทุนการศึกษาแก่ภิกษุสามเณรและสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชน บุญนี้ก็จะช่วยลูกสาวดีขึ้น จะได้ใช้ชีวิตเป็นอยู่แบบคนปกติธรรมดาได้ เศษกรรมการมีในอดีตของแต่ละคนและเหตุปัจจุบันขาดหลักในการเลือกคู่ชีวิตและขาดหลักในการใช้ชีวิตคู่ ขาดหลักวิชานั่นแหละ ทำให้สมาชิกตระกูลของลูกต้องหย่าร้างแยกทางกันหลายคน แม่ต้องผ่าตัดหลายครั้งและเป็นมะเร็งที่ลำไส้ เพราะเศษกรรมกาเมและเศษกรรมปาณาติบาต ที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายทั้งอดีตและปัจจุบัน แต่รอดตายจนมาถึงปัจจุบันไม่ตายภายในสองปีตามที่หมอบอก เพราะบุญปัจจุบันที่ช่วยตัดรอนวิบากเก่า ทำให้หนักเป็นเบา และยืดอายุมาให้สร้างบารมีได้อีกจ้า นี่หมอมึนไปแล้ว ที่ลูกต้องสูญเสียพระมหาสิริราชธาตุไปห้าองค์ เพราะความประมาทเลินเล่อในปัจจุบันเป็นหลัก ทำให้มีขโมยนำทองไปขาย ถ้าอยากได้คืนได้ผูกสมัครรักใคร่ น้อมท่านมาไว้ศูนย์กลางกายให้เห็นท่านชัดเจนเมื่อลืมตาเห็น ไม่ช้าท่านก็จะกลับคืนมา หรือมาทำบุญใหม่นะจ๊ะ สร้างพระธรรมกายประจำตัวประดิษฐาน ภายในมหาธรรมกายเจดีย์จ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.